แล้ววะ
มีพระฉายาลักษณ์มาด้วย
มีรูปมาให้ดูด้วยเหรอวะ
ลองไปทอดพระเนตรนี่เพิ่งสเก็ตมาสดๆร้อนๆเลย
<laughs> ดีดีดี ไหนขอดูหน่อยสิ ฮะ ไอ้กบ
พุทธเจ้าค่ะ
เราชอบ
เอาไปดิ
เฮ้ย เป็นพ่อเป็นแม่เขาไม่ไปยกให้ทรงเดช
ก็เขาชอบอ่ะ
เขาชอบรูป
ชอบรูปเหรอ
คนนี้แหละที่เราตามหา
<laughs> ใหม่กิ๊ก
ช่างงดงามเหลือเกิน
ใช่
<laughs> นี่พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เป็นไงบ้างลูก
ใหม่กิ๊กเลย
นี่คือว่าที่พระมเหสีของกระหม่อมฉันพระยาค่ะ สวยไหมพระยาค่ะ
โอ้โห งดงามเลยจะปานนี้เนี่ย
นี่แหละพระยาค่ะที่กระหม่อมฉันตามหาอยู่
งามมาก
ทั้งนี้ถ้าลูกไม่เอาขอพ่อได้ไหมเนี่ย
แม่ของลูก
กระหม่อมฉันจองแล้วพระยาค่ะ
ฮะ
สร้อยม่าน
พ่อนี่ ไอเฮียนก็หือลือน่าดู
เจ้าดูไว้
หลังเนียนเฝ่าเลยอ่ะ
นี่ ว่าที่พระมเหสีของพี่
สวยไหมจ๊ะ
และก็นางสนม พร้อมกับหมู่อำมาตย์ข้าราชการทุกๆคน จำมาไว้
เจ้าค่ะ
อีกไม่นาน
เจ้าค่ะ
เธอจะมาอยู่กับ เราวีรเสนณที่ศักดิ์เชียงแสน
โอ้โหฟาบาทโอ้โห
เห็นไหม
ไอ้ทำไมเรวดีเหมือนยายคอยเมื่อคืนเลยวะ
เช็ค ไม่ใช่
คนลูกกันเนาะ
คนละคนกัน
เรวดีโอ้โห
นี่เป็นไง
จอนยันคาง
โอ้ ฝ่าบาทเรวดีมีรอยสักด้วยเหรอคุณเจ้าค่ะ
มีแมงป่องด้วย ตรงไหน
เออ นี่กูเพิ่งสังเกตในกบ
ทำไมอ่ะ
นี่นาง สักด้วยเหรอ
ไหนหันรูปออกที่นะไม่ใช่เขาไม่ได้สัก
อ้าวแล้วนี่รอยอะไร
ขี่จักรยานไปซื้อกับข้าวแล้วรถล้มเป็นสะเก็ดเลยนะเห็นไหมน่ะ มันถลอก
อ๋อ
แม่นางเลวดีนี่สวยจริงๆเฮ้ย
เลวดี
เรวดีสวยจริงๆเลย
เธอมีชื่อว่าอะไรนะ
เป็นไง ชื่อพระนางเรวดีเป็นหลานสาวของธรรมาทิตย์พระพุทธเจ้าข้า
ถ้าอย่างนั้น
ชอบเลย
ถ้าเราจะไปรับเรวดี มาอยู่ที่ศักดิ์เชียงแสน ไปไกลไหมวะ
ไม่ยากเลยเขามีแผนที่มาในตัว
ตรงไหนอะ
หันรูปออกมา เรวดี
ไม่อยากให้คนเห็นเลยหวง
ไม่ใช่ดอกดินแน่นะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ดอกดินแน่นะไม่ใช่กูมองยังไงว่าไอ้ดอกดินวะ
ดอกดินไหนเล่า
ไงวะ
เรวดีไม่ใช่เรวดิน
เหรอ
แม่คุณเอ้ยนี่เขาว่าลงอ่างเสียงก้องแก้งก้องแก้งไม่รู้เลยมันเคาะอ่างตรงนี้
แหวนเขา
หัวเข็มขัดเขา
ขัดอันเนี้ยเมืองเราสักเชียงแสนใช่ไหม เราก็วิ่งล่องมาเรื่อยๆเลยเนี่ยวิ่งล่องมาเนี่ยอีตรงเนี้ยมันทำทางแล้วก็วิ่งอ้อมหน่อยเลี่ยงหน่อยลงไปเรื่อยๆพอลงไปปุ๊บเดี๋ยวทีนี้เราจะเจอลานกว้างแล้ว
ลานกว้าง
ลานกว้างๆเขาเรียกว่าลานอะไร
ลานเห็ดมอยตะเกะ
เฮ้ย ไมตะเกะ
มอยตะเกะครับ
เห็ดไมตะเกะ
มอยตะเกะ
รู้ดีเหลือเกิน
อย่ามาเถียงสิรู้สิ
ทำไม
อ้าวไปนอนกิ้งที่ลานมอยมาแล้ว
มอยตะเกะ
ถึงว่าไปนานจัง
หญ้ามันรกไงตอนนี้เขาถางเตียนแล้ว
ถึงว่า ที่ลิ้นเป็นร้อนในด้วย
เวลาไหนกูนอนน้อย
มึงไปกินหญ้ามอยตะเกะนี่เอง
มึงนี่กินมั่วนะไอ้กบ
เก่ารู้มากก็มึงอะ เนี่ยที่เนี่ยเห็นร้านไอ้มอยไอ้มอย
อะไร
มอยละแกะ
มอย
ที่ผายนี่เซลซะเสียไปแล้ว
เอาเดี๋ยวรับบอกทางต่อ
เอ๊ะที่ทางไม่มามอยตะเกะ
นี่มึงกินจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใครจะไปกินเรา
ไปต่อไปสตาร์ทรถ
นี่เดี๋ยวขอพักที่มอยแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอออยู่ตรงไหนเนี่ยจะไปรับเรวดี
มอยเตียนหมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ มอยตะเกะเราก็วิ่งล่องๆมอยตะเกะลงมาที่นี่เราจะเจอหลุมดำ
มันหลุมอะไรเนี่ยตรง
โอ้ลึก
มันช่วงไหนเนี่ย
หลุมดำเนี่ยช่วงนี้แหละหลุมดำหลุมด่างเนี่ยเห็นไหมล่ะถนนแตกลายงาเลยเนี่ย
แต่ถ้ามึงไปทางนี้ยาก มึงอย่าอ้อมไปทางนี้นะ
ทำไมอ่ะ
มึงจะไปเจออบตหนองนกไข่ใช่ไหม
เขาปิดไปแล้วอบตเนี่ย
เหรอ
แต่ว่าอีตรงทางเข้ามันเข้าไม่ได้แล้วนะเขาปิด
เอ้า
อ้าว
ทำถนนเหรอ
ไม่ใช่ไอ้มันมีดินถล่มแล้วมันออกมาทางรูอ่ะ แกเป็นไอ้เรวดีเป็นลิที่ดวง
มันเกี่ยวอะไรกับแผนที่เนี่ย
ที่ผาย
เออไอ้ไก่มึงพูดอะไรวะเนี่ย
เข้าไม่ได้
หมอก็พาออกไปหกหัวแล้ว ไม่เห็นมึงคิดว่าเขาจะอายไหมเนี่ย
นี่ให้
เลยก็รู้ว่าเราหยอก
ทางนู้นเขาส่ง location มาให้ได้ไหม
โอ้งี้ถ้ามันไปลำบากยากเย็นแล้วไม่ต้องไปแล้ว
เออแต่งั้นกูไม่ไปดีกว่า
ไม่ไปก็ไม่เป็นไร
งั้นเอาแบบนี้ ไอ้ไก่
ฮะ
ไปนำสู่พระสารตรามากูจะเขียนสาร
สารอยู่นี่ ปากกาด้วย
ส่งถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์ เตรียม
ขโมย
เอ้ย
กูจะเก็บให้
ของกูล่วงแท้ๆ
เขียนสารให้เจ้าเขา
เรียบร้อยหรือเปล่า
อ่ะฝากไว้หน่อยท่าน เฮ้ยมึงอ่ะ หล่อเหลือเกิน
อ่ะเอาไว้นี่
พร้อมหรือยังไอ้ไก่
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
อ่ะเขียน
เขียนนะ ถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
ถึงองค์ สัตว์
กษัตริย์ กอไก่มึงด้วย
มา กษัตริย์ธรรมาทิตย์
ข้าพเจ้าวีรเสน
ข้าพระเจ้า วีละเสน
เฮ้ยเดี๋ยว
ปรารถนาอยากจะ อะไรวะไอ้กบ
ถูกอะไร
มึงเขียนผิดแล้ว
ถูกแล้ว
มันจะถูกได้ไงมึงเป็นทหารมากี่ปี
90 ปีแล้ว
อายุเท่าไหร่นะ90 ปีเนี่ย
อายุ90นี่แหละ
มึงไปอย่างนั้นซะแล้วไง
เออ
มันไม่ใช่มึงเขียนชื่อเจ้าผิด
ถูกแล้ววีรเสน
วีละเสนนะวีเขาใช้วอแหวนนะ
เออ
วีใช้วอแหวน
เออ
มึงไปเขียนหอหีบเป็นวีไหม
ไอ้ไก่ มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
คิดถึงเห็ดมอยตะเกะ
ไม่ต้องกูไปนอนมาแล้ว
วีไง วอแหวนนะ
ลบเขียนใหม่
เห็ดมอยตะเกะอย่างนั้นลานมันเลย
ใหญ่
เหม็น นี่
ไม่มีใครเล่นกับกูอย่างนี้มั่ง
มีเสีย
ข้าพเจ้าวีรเสน ปรารถนาอยากจะได้เรวดี
ดี
มาเป็นคู่แต่งงาน
งาน
ถ้าให้ก็ดี
ดี
ถ้าไม่ให้
ให้
สงครามเกิด
เกิด
จากเราวีรเสนกษัตริย์แห่งศักดิ์เชียงแสน
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
รีบไปแล้วรีบกลับมา
รับได้เก้า
จะรอฟังข่าวดีไอ้ไก่กบ
เอาลูกกูมาด้วย
เข้าพักเถอะลูกไป